สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อเรื่อง supplement ของ doterra ตัวที่ 2 วันนี้เราจะคุยถึงตัวไหนดี ตัวนี้นะคะ xEO Mega ตัวนี้มันคือน้ำมันโอเมก้า3ที่สกัดมาจากตัว essential oil ถ้ามันเขียนว่า essential oil omega complex เห็นไหมคะ มันคือน้ำมันโอเมก้า3ที่มาจากพืช ในนี้มันจะเขียนว่าน้ำมันเนี่ยมีอยู่ 1,100 แล้วก็มี essential oil อยู่ประมาณ 150 มิลลิกรัมนะคะ ทั้งหมดก็ 1,250 มิลลิกรัมต่อ 1 เม็ดที่กินเข้าไปนะคะงั้นใน 1,100 ที่เป็นน้ำมันเนี่ย มันจะมีน้ำมันที่มาจากปลาน้ำลึกอยู่ 850 และ 250 จะเป็นน้ำมันโอเมก้า3ที่มาจากพืช พืชที่ว่าเนี่ยก็อย่างเช่นตัว ทับทิม เมล็ดทับทิมอะค่ะ มันจะมีน้ำมันโอเมก้า3สูง แล้วก็เป็นน้ำมันโอเมก้า3ที่ร่างกายดูดซึมไปใช้งาน คนเราเนี่ยต้องการน้ำมันโอเมก้า3และโอเมก้า6น้ำมันโอเมก้า6เนี่ยก็คือน้ำมันพืชที่เรากินนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้รับน้ำมันโอเมก้า6เนี่ยบางทีมันเยอะเกินไป มันไม่สมดุลกับน้ำมันโอเมก้า3น้ำมันโอเมก้า3เนี่ยก็ได้จากการทานปลา แต่ว่าต้องเป็นปลาน้ำลึก แล้วก็ได้จาก พืชบางชนิด อย่างเช่นทับทิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องได้รับน้ำมันโอเมก้า3และน้ำมันโอเมก้า6ทำไม เพราะว่ามันเป็นส่วนที่จะไปสร้างเซลล์ เซลล์อะไร นั่นคือเซลล์สมองค่ะ กล้ามเนื้อสมอง กล้ามเนื้อหัวใจ พวกนี้มันต้องใช้น้ำมันโอเมก้า3และน้ำมันโอเมก้า6แต่ถ้าเรามีน้ำมันโอเมก้า6มากเกินไป มันก็จะไม่สมดุล แล้วมันก็จะทำงานไม่ดีเนาะ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยไม่แข็งแรง ฉะนั้นถ้าเราต้องการเสริมสร้างเรื่องของสมอง เราต้องการน้ำมันโอเมก้า3มากๆ ซึ่งน้ำมันโอเมก้า3เนี่ย ร่างกายก็ไม่สามารถที่จะสร้างเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกินเข้าไป ตัวนี้นอกจากที่มันจะมีน้ำมันโอเมก้า3ดีมากๆเลย คือมันมีน้ำมันโอเมก้า3จากพืช แล้วมันก็มี essential oil อย่างอื่นด้วย ส่วนที่มันช่วยก็คือมันช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมอง มันจะทำให้ตาดีขึ้นด้วย จอประสาทตาพวกนี้ ใช้น้ำมันโอเมก้า3เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ตาดีขึ้น สมองไม่เสื่อมเร็ว ก็จะบำรุงสมอง บำรุงเส้นประสาท แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจ รวมถึงกล้ามเนื้อในร่างกายด้วย มันก็จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อพวกโอเมก้าเนี่ย พวกที่เล่นเพาะกายเนี่ย เขาก็จะกินพวกน้ำมันโอเมก้าเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ อันนี้ก็จะช่วยในการเสริมสร้างการทำงานของสมองหัวใจ กล้ามเนื้อจะทำให้ตาดีขึ้น อันนี้แนะนำให้กินวันละ 4 เม็ด เช้า 2 เม็ด เย็น 2 เม็ด อันนี้ 1 ขวดมี 120 เม็ดค่ะ 120 เม็ดเนี่ยแนะนำให้กินเช้า 2 เม็ด เย็น 2 เม็ด วันละ 4 เม็ด เราจะรู้สึกเลยว่าสมองเราความจำดีขึ้น สายตาดีขึ้น ประเภทที่แบบว่า จ้องมือถือนานๆ หรือว่ารู้สึกล้าตา แบบจอประสาทตามันรู้สึกพร่าๆกินอันนี้แล้วมันก็จะให้ผลดี เพราะว่ามันเสริมสร้างการทำงานของ จอประสาทตา แล้วก็เซลล์ในตาเนี่ยค่ะ แล้วก็ช่วยบำรุงสมอง ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อ ช่วยบำรุงหัวใจ เป็นเพราะสรรพคุณของตัวน้ำมันโอเมก้าที่อยู่ข้างใน แล้วมันเป็นน้ำมันโอเมก้า3จากปลาน้ำลึก และส่วนหนึ่งเป็นโอเมก้า3จากพืช แล้วก็มี essential oil ที่เสริมสร้างเรื่องของอนุมูลอิสระ แล้วก็มีวิตามินด้วย วันนี้ฝากตัวนี้ไว้เนาะ แล้วรบกวนกด Subscribe ให้ด้วย แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามนะคะ เจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ